จังหวะนี้โอ้โหวันนี้ขอเสนอจังหวะ acting แบบเวอร์ๆครับของนักเตะครับ ดอกแรกโดนเนี่ยครับซาอูนีเกตปัดที่หน้าอกเบาๆครับ แล้วโอ้โหดู acting ของแกครับโอ้มือกุมที่จมูกแล้วเหมือนโดนจับได้ครับ แล้วก็โอ้โหจะเอหุยอองรีโดนรวบเบาๆโอ้โหม้วนลงครับ แล้วก็โอ้โหเนี่ยครับริวัลโดครับระดับตำนานยังเนี่ยครับโอ้มารยาจริงครับแกโอ้โหผู้รักษาประตูนอนกอดบอลแล้วก็โดน โอ้แต่ที่ศีรษะเบาๆโอ้โหร้องไห้กระจองงองแงครับโอ้โหดิ้นอย่างกระทารกครับ โอ้นี่ครับโอ้โห แล้วโรนัลโดโดน สะกิดนิดเดียวแล้วโอ้โหพุ่งครับ แล้วโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหเจ้าตัวเสียดายครับโอ้โหสะดุดยอดหญ้าครับงงเลยครับ แล้วดอกนี้ครับโอ้เซโยบูสเกตครับหนึ่งในตำนานจ้าเอครับโอ้โหนี่ครับดูครับโอ้โห นี่คือสะดุดยอดหญ้าของแท้ครับโอ้โหนี่ครับ โอ้หนูริงครับ ราฮิมสเตอร์ลิงโอ้โหนี่ครับหัวทิ่มหัวตำครับเหมือนจะได้ฟาวล์ด้วยครับโอ้โหสามประตู